ครับนี่คืองานผู้ใหญ่ไทยซีนครั้งที่ 9 ครับ ฝั่งกันนู้นจะเป็นหนังสมัยใหม่ มี ดนตรีทั้งฟิล์มทั้งเสียงอะไรมิกเรียบร้อยครับ ส่วนโต๊ะนี้ครับเป็นผู้กำกับชื่อดังมีทั้งคุณปรัชญาปิ่นแก้ว คุณนนทรีนิมิตบุตร พี่เอกเอี่ยมชื่น ซึ่งมา
ดื่มอะไรดี
งานบวงสรวงมิตรชัยบัญชา ซึ่งพี่นนทรีก็มาโปรโมทหนังด้วย เรื่องมนรัก นักพากย์
เราอะ
ซึ่งหนังท่านจะฉายในวันที่ 8 ตุลา เวียพลวัฒน์เป็นพระเอก ส่วนนี้ครับเป็นผลงานของพี่อุ๋ยในอดีตคุณอุ๋ยนนทรีนะครับ ท่านมารักลูกทุ่งหนังมิตรชัยบัญชา และนี่คือ ความสุขของคนไทยเราในอดีตเมื่อ 50-60 ปีที่แล้วครับ หนัง 16 มม ครับ จอนี้ตั้งแต่ก่อนหนังแบบนี้จะใช้การพากย์ครับ จะมีนักพากย์ ให้เสียงปืนเสียงยิงเสียงพูดเสียงอะไรเองหมดทุกอย่าง
ขนาดไหนผู้ปทุมวันแม่งเล่น
แต่ก็ถือได้ว่าเป็นความสุขสูงสุดของคนไทยเรา
ไปถล่มพวกปทุมวัน
คุณมนัสครับ
ก่อน
คุณนัทครับผู้อนุรักษ์หนังไทยเก่าครับ ท่านจะตระเวนหาหนังทั่วประเทศเพื่อมาล้างฟิล์มทำความสะอาดฟิล์ม
เราไม่ได้เริ่มก่อนนะเว้ย
ฟิล์ม 16 มมครับเอามาลงเสียงใหม่ภาคใหม่
มันก็ไม่ควรเกี่ยวกับเปียกนะเว้ย
ทุกอย่างให้คนดู
เราเตือนเปียกมาแล้ว
ครับ
เปียกไม่ฟัง
ผมอยากจะบอกว่านี่คือความสุขของคนไทยในอดีตเป็นความสุขทั้งประเทศในการดูหนัง แต่ก็เป็นหนัง 16 มม ครับ ซึ่งจอก็จะใหญ่กว่านี้หน่อยกว่านี้ไม่ชัดก็เลยปรับมาเหลือแค่นี้
ของดีนะ
เขียนไว้ว่าออกมานั่นคือหนังสมัยใหม่ครับ
ไปแล้ว
หนังพี่อุ๋ย2499
นายจะหักกับเรา
นี่คือหนัง 16 ครับ ความสุขของคนไทยในอดีตซึ่ง ทุกคนได้ลืมเลือนมันไปหมดแล้ว
เฮ้ยเรา
หนังไทย 16 มม โดยมีพระเอกมิตรชัยบัญชาเป็นที่รักของคนทั้งประเทศ ออกพอดีเลยครับ โอเคครับ